อย่างที่เคยบอกไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่เมืองไหนเราก็จะไม่พลาดการลองชิมปานีปูรีของเมืองนั้นๆ และที่อินดอร์เราก็จะไม่พลาดเช่นกันค่ะ ปานีปูรีที่นี่ดูน่ากินนะคะ เขาไม่ได้มีเป็นแบบใส่ถุงใหญ่ๆแล้ว เทิร์นไว้สูงๆ เขาเป็นแพ็กเกจ แล้วก็ห้อยต่องแต่งไว้ที่หน้าร้านนะคะ คนขายสวมหมวกสวมถุงมือเรียบร้อยเลย แล้วการตักน้ำก็ไม่ได้ใช้มือจุ่มนะคะ มีทัพพีตัก แล้วน้ำนั้นก็มีหลายรสชาติด้วย แน่นอนสีเขียวคือสะระแหน่ สีน้ำตาลคือ มะขามเปียกอย่างเดียว อื่นๆก็ ว่ากันไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่กินกันไม่เยอะ ไม่หลายรสชาติเท่าไหร่หรอก เมนก็คือแค่นี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ สองช่องที่จะใหญ่ ช่องอื่นๆก็จะเป็นเล็กๆนั้นเลย เขาก็ใส่หิง ใส่ฮัชโมล่า ฮัชโมล่าคือลูกอมอินเดียนะคะ มีมาซาล่าด้วย ส่วนตัวมันฝรั่ง กับ ถั่วก็คลุกไว้แล้ว คิดถึงซิมรันเนาะ ถ้านางมา คงกินน่าดูเลย เขาขาย ชุดละ 30 รูปีนะคะ ให้ 7 ลูก ราคา แพงไปนิดนึง แต่เทียบกับสุขอนามัย ก็โอเคนะคะ เห็นผู้หญิงนั่งทำอะไรอยู่ข้างในแวบๆ ยืนบังอยู่ เดี๋ยวไปค่อยส่องอีกทีหนึ่ง พ่อค้าใส่ถุงมือเรียบร้อยเชีย น้ำก็ใช้ช้อนตัก อุ๊ย น่ากินเนาะ ปกติมือจุ่ม แต่ยังไงก็อร่อย 7 ลูก 30 รูปีก็ตก ลูกละ 4 รูปีได้ ประมาณนั้น 30 รูปีคือ 12 บาทนะคะ แอบมาส่อง อ๋อ เขากำลังปั้น อาลูติกกี้ค่ะ อาลูติกกี้ก็คือมันฝรั่งต้มนะคะ แล้วก็เอามาปรุงรสปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็เอามาจี่บนกระทะ พอจี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ยำอีกทีหนึ่ง ใส่เกลือใส่มาซาล่า เขาเรียกอาลูติกกี้ชาร์ต วันนี้ไม่กินนะคะ แค่ กอลกาป้าปานีปูรีอย่างเดียวก็พอแล้ว ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลย ไอ้ที่เห็นเป็นลูกปูรี่ลูกใหญ่ๆกลมๆนะคะ อันนั้นคือรัดคาชอรี่ค่ะ ก็จะมีไส้เยอะแยะมากมาย ใส่โยเกิร์ตด้วย ก็จะได้ไปอีกรสชาติหนึ่งนะคะ พ่อกินเพลินเลย เด็กๆไม่มาด้วย พ่อเลยต้องกินคนเดียวนะคะ แม่หญิงต้องขอตัวในทริปนี้ว่าจะไม่กินอะไร เพราะต้องควบคุมอาหารอย่างหนักเลยนะคะ ไม่กินฟาสต์ฟู้ดอะไรพันนี้ เสร็จแล้วก็จ่ายเงินนะคะ ลูกค้ามาไม่ขาดจริงๆ ลูกค้าเยอะมากร้านนี้ อย่างว่าเขาทำน่ากินดูสะอาดสะอ้านดีด้วย แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ